สวัสดีค่ะ SuperFan ทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่ออมจะมา react อะไรล่ะ Miss Marvel นะคะ โอเค พร้อมยัง กัมมาลาและบูโน่ทดสอบว่าพลังใหม่ของกัมมาลาทำอะไรได้บ้าง แต่เธอกลับถูกเบนความสนใจจากการฝึกเมื่อได้พบกับคำอะไรวะ คำจุดๆๆคำรอเรือ กดก่อนนะคะ แต่ก่อนนะจำธีมเติมอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ของ Marvel เองหรือ Avenger เองตอนนี้จำได้แล้วเพราะดูบ่อย ให้ความรู้สึกเหมือนเฮลี่ใน Age of Seventeen มากอะ Elizabeth of Bishop ด้วยนะคะ
แล้วชื่อหนูต้องออกเสียงว่ากามาลา เจงหลบขอบใจ
มั่นขึ้นมาเลยนะ
คือขอโทษด้วยจริงๆ
ไม่เป็นไร
หนุ่มหนุ่ม
โอ้โทษทีคืออยากขอดูนะได้ไหมเพราะคลิปที่เธอส่งมาเห็นแต่แสงสีชมพูไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นเลยเหรอ ฉันทั้งลองหดตัวให้เล็กลองเหาะลองคุยกับมดไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ข่าวสุดสัปดาห์ยอดฟอลโซอี้พุ่งขึ้น4 เท่าเลย
นะ นางเจอซูเปอร์ฮีโร่ตัวเป็นๆนี่ ลองนึกสิฮีโร่ที่ช่วยนางจะยอดฟอลพุ่งกี่เท่า
แต่ถ้าเขาปกปิดตัวตนก็ไม่ควรเปิดตัวนะ
เสียดายยอดฟอลคุณเป็นล้านโซอี้ mass ละ
คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนั้นฉันกำลังโพสท่าให้คนถ่ายรูป แต่แล้วอยู่ๆทุกคนก็กรีดร้องกันใหญ่ ฉันก็กระเด็นไปกองกับพื้น แล้วมันก็เหมือนมีแสงสีขาวสวยไหลเข้ามาห่อหุ้มตัวฉัน
มีภัยร้ายอื่นที่ฮีโร่ต้องช่วยแต่นางยังมั่นหน้าโมเรื่องที่รอดเพราะกัปตันมาเวลเวอร์ชัน low cost
ว้าย low cost
แล้วฮีโร่คนไหนอะ
ไนไลท์ใช่ไนไลท์แต่นางไม่ชอบเป็นข่าวอย่างแรง <laughs> เป็นประสบการณ์ที่พลิกผันชีวิตมาก เพราะงั้นฉันก็เลย จะจัดปาร์ตี้คืนวันศุกร์
พี่อมนึกว่านางรู้ซะอีก Is she
นางปาร์ตี้ให้ชีวิตที่เปราะบาง
จะให้ตายยังไงพวกเราก็ไม่ไปหรอก
ม.6 มาใหม่ใช่ไหมะคำรานปะ
อ๋อใช่
วันศุกร์ฉันจัดปาร์ตี้มาสิ
ได้ฟังดูแล้วก็น่าสนุกดีนะ
ปาร์ตี้น่าไปนะ
วัยรุ่นจ๋าเลยนะคะ
ว้าวมันโคตรเจ๋ง มันรู้สึกไง
เหมือนแค่คิดก็เป็นจริง
ความจอมพลังไม่ได้แถมมากับกำไลวิเศษนี้ด้วยสินะ
ฉันช่วยนาย
ก็เกือบตายเพราะใครกันล่ะ
โอเค ฉันต้องฝึกใช้พลังนี้แหละ
เป็น matter ไหมหมายถึงขว้างได้ไหมหรือว่าขว้างแล้วก็แบบกระแทกแล้วหายไป That's the answer.
พลังไม่ได้ออกมาจากกำไล แต่ออกมาจากตัวเธอ เหมือนกำไลแค่ปลดล็อกพลังวิเศษเธอ
จะเล่นว่าเป็น Inhuman ป่ะ มาจากตัวเธอนะคะอู้
หรือฉันเป็นญาติกับโต
เวอร์แล้วไม่ ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น
บูโน่
หรืออาจใช่ ดูเหมือนเป็นอักขระมะ
อ่านยากเหมือนกันนะดูคล้ายภาษาอาหรับ
งั้นเน้นที่เรารู้ แสงออกจากเธอแล้วแข็งตัว
งั้นใช้ AKA Hard Light
เท่หรือทื่อ
นายต้องปล่อยฉัน
โอ้แค่เนี้ย เอาน้องเป็นอิสลามด้วยเนาะลืมไปเลยนะ
มุสลิมะอย่าคุยกันขณะฟังบรรยายคำสอน
โทษค่ะชิคอับดุลลา แบบว่ามันตั้งใจฟังไม่ค่อยได้นะคะ เพราะเรามองไม่เห็นหน้าท่านเลย
ทั้งฉากกั้นและทางเข้าด้านข้างมีไว้เพื่อธำรงซึ่งความนอบน้อมและศักดิ์ศรีของเรา
เหมือนวัดไทยบางวัดนะ เข้าโบสถ์ไม่ได้เลยนะคะ
ผู้ที่จะสมัครลงเลือกตั้งกรรมการสุเหร่า
โอ้แม่เจ้า แน็ก งานนี้เธอต้องลงสมัครแล้ว
ฉันดูเหมือนพวกลุงรุ่นใหญ่วัย90หรือไง ไม่นะไม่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 ใครขโมยรองเท้าฉันเนี่ย เวอร์ซาเช่คู่ใหม่
โจรขโมยรองเท้าที่สุเหร่ามาอีกแล้ว
หรือฉันต้องลงแข่งกรรมการสุเหร่าเพื่อจะเปลี่ยนแปลง
ถูก
เดี๋ยวไม่ดีกว่าเพราะ ลุงราชิตก็ลง
เธอไม่ได้ด้อยกว่าลุงราชีดเลยนะ เธอคือแบบใหม่แบบสับการ
เพื่อนดูโตโตเนาะแต่น้องอ่ะดูยังแบบ ดู baby อยู่เลยนะคะ
นี่เธอจะมาขอไปงานอเวนเจอร์คอนครั้งที่ 2หรืออะไรพวกนั้น
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ โซอี้ชวนเพื่อนๆไปบ้านค่ำนี้
เอาสิ แต่ว่าคราวนี้ กลับเข้าบ้านทางประตูหน้าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับสู่ปาร์ตี้
ไง ขอบใจที่มามีเกือบ
เอาหน่อยป่ะ
เออผสมเราด้วยปะเนี่ย
ไม่มีเหล้า
ไงแกล้งกันอย่างเงี้ย
มีแต่วอดก้า
ดูบูโน่ในเครื่องแทน
นั่งหนุกเลย
ฉันเมาเหรอ
อะไรจีบเดียวเมาแล้ว หนู
เฮ้ยอย่าโดดเชียวยืนดี
อื้อหือดูท่าเดิน ทำไมต้องห่วงงี้ได้ I'm too old for this shit.
โทษที
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นายเอาท้องลงเต็มๆต้องเจ็บแน่
ก็ไม่นะ ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ฉันกำมลา ฉันกำมลา
ตำรวจมาสลายต่อแล้ว ไม่ได้นะ
นี่ทุกคนฉันมีรถงั้นตามข้าพเจ้ามา
โคตรสวย สีแสบโดนใจ
ขับใจ
ดำเนี่ยนะ
ก็ว่างๆมายืมไปขับได้นะ
จริงดิ
จริง
เธอสอบตกใบขับขี่ โอ๊ย
เธอแบบดู ไม่รู้สิ หนังบอลิวูดอะไรงี้ปะ
ดูอยู่แล้ว บาซิก้าไม่ก็แนวนั้นนะ
ชอบบาซิก้าก็ไม่แปลกหนังที่ดีสุดของ SRK
ก็
ฉันชอบบาซิก้า
จริงดิ
จริง
อ๋อแจ๋วเจ๋งอ่ะไม่นึกว่าแบบนายเนี่ยจะเคยดู
หนังดี
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมือถือมา เผื่อถ้าอยากได้คนสอนขับรถให้ฉันได้เมมเบอร์เธอเอาไว้ด้วยจะได้นั่นแหละ ดีใจที่รู้จักทุกคน มิเกลพอล
ดูหน้าบรูโน่
นาเคีย ไบรอัน ไว้เจอกัน
ไรอันเรียกว่าไรอันปะ
ไงไบรอัน
อื้อหือ อันนี้เก่าของจริงแล้วใช่ไหม เด็กรุ่นนี้ฟังเพลงรุ่นนี้ด้วยเหรอ นึกว่าจะมีคอรัสนะคะ Be my baby ไม่มีเอามี Oh my god อะไรอะพินอคกิโอหรือ วอเตอร์มอร์ไม่ใช่นะคะ
ฉันมีผ้าอนามัยนะ รู้ว่าแม่เธอคงไม่ให้ใช้แบบสอดอะ
ไม่เป็นไรฉันโอเค
แน่นะ เสียงเธอดูไม่โอเลย
เหมือนชีวิตมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก Next เหมือนปรับตัวตามไม่ทันดูฟังดูโง่แต่
โง่ตรงไหน ฉันทั้งฮิญาบ ทั้งนมขึ้นที่บ้านฉันแทบไม่กล้าสบตาฉันเลยตอนเนี้ย
เธอทำยังไงมันถึงดูชิว
ชิลเหรอ จริงๆมันไม่ได้ชิลเลยสักนิดเดียวตั้งแต่เกิดมาฉันถ้าไม่แบบฝรั่งเกินสำหรับแขกก็แปลกเกินสำหรับทุกชาติ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ โคตรอึดอัดเลย ก็ตอนสวมนี่ครั้งแรก ก็เพื่อให้คนเลิกพูดมาก มาคิดได้ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร สวมฮิญาบแล้วรู้สึกมันใช่ ชีวิตมีทางไป เพราะงี้ถึงลงเลือกตั้งกรรมการสุเหร่า
ถ้าคนไม่ใส่ไม่เป็นไรก็โอเคนะใครจะแคร์ใช่ไหมจะใส่ไม่ใส่มัน choice เรานะคะแต่ถ้าคนไม่ใส่แล้วโดนลงโทษเนี่ย
บลูโน่มานั่งเลยมานั่งเลย
ไงนะครับ
โครงการนิสิตข้ามชั้นที่คาเทคนายได้เข้าเทอมหน้าได้
เก่งจังเลยค่ะเธอ แต่ก็ต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองนะ ไม่อยากไปหรอกติดสาว Another song ต้องทำใจนะคะแล้วก็ วัยรุ่นวัยรุ่น เขินน้องเขินอุ้ยเจอตุ้มหูด้วย ทาปากด้วยเปล่า
คือตั้งใจว่าวันนี้จะฝึกการทรงตัวกับสมาธิดีไหมแล้วฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอนิดหน่อย
ผู้หย่าฉันจะไปเจออีกผู้หนึ่ง
ฉันก็มีอะไรอยากจะถามน่ะ
จริงดิ
แม่อยากรู้นายจะมาฉลองอีดไหม
เออไปสิ
แจ๋ว ไว้เจอกันโอเค
โอ้โห แน่ เป็นคนดีแล้วมันไม่มีใครนะคะ
อย่าบอกนะว่าเธอก็เป็นติ่งเดนตายของคิงโกด้วย
อัมมี่ฉันสิแม่ฉันอะเขาเป็น
คิงโกนี่พูดถึง Eternal ป่ะ เอาคิงโกที่เป็นดารา ไม่ได้พูดถึงฮีโร่พูดถึงดาราเย้ ใช่ไหม
เอ้ยสวยแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมเราต้องแอบด้วย
พี่ชายฉัน
เหมือนจะไปแล้ว
มาในร้านป่ะ
อาเมียไทเอชา
กำมลา
พี่ชาย
คุณน้อง
คนนี้คือคำรานเขาเป็นญาติของพวกเราไง
คุณลุงเขยใช่เลย
ใช่เลยค่ะดูสิเขาโตขึ้นมากเขาเหมือนกับโตเต่งเบ่งบานเหมือนต้นทานตะวันสูงใหญ่
ไว้อยากฟังเสียงเพราะเขาบอกว่าสำเนียงอังกฤษแล้ว
เราไปกันเถอะ
ผู้หญิงเรอเนี่ย
แต่นั่นแหละอามี ไม่เคยกลัวที่จะเปลี่ยนสไตล์ตัวเอง
โอ้แม่เจ้านี่อย่าบอกนะว่าเธอเคยเป็นพวกพังด้วยนะ
มันไม่ถือว่าเป็นพวกพังซะหน่อย
โอ้เหรอ
ก็แค่ชอบแต่งดำอ่ะ
ใช่และมีเครื่องประดับที่เป็นหนัง
นั่นมันไม่ใช่
ตระกูลคุณพ่ออยู่การาจีนานไหมคะ
โอ้ ตระกูลพ่ออยู่ที่การาจีมาหลายรุ่นเลยล่ะหลังจากที่พวกอังกฤษได้
พวกอังกฤษทิ้งปัญหาไว้ให้เราผู้คนตกระกำลำบากตามด้วยสงครามกลางเมือง
คนปากีทุกครอบครัวมีเรื่องเล่าช่วงแยกประเทศ
เดี๋ยวพ่อจะเล่าเรื่องครอบครัวของมูนิบาในช่วงแยกประเทศให้ฟังแบบว่าพวกเขาต้องไปขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายเพื่อจะออกจากเมืองให้ทัน นะ ทีนี้แม่ของมูนิบาที่ชื่อว่าสานาตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อย เธอดันเกิดไปพลัดหลงกับพ่อแม่ที่สถานีรถไฟ
เพราะมันต้องเกี่ยวกับประวัติอะไรหรือเปล่า
ไม่มีใครรู้เรื่องราวว่าตอนนั้นแม่หนูน้อยสานาทำไงถึงกลับขึ้นรถไฟได้ทัน
ก่อนที่รถไฟจะวิ่งออกจากสถานีได้พอดี
ใช่ไหม มันต้องมีพลังซ่อนนะมั้ง ทำให้แบบมาขึ้นรถไฟได้ I don't know พี่ว่าคิดว่ามาเวลอาจจะโยงการเล่าประวัติศาสตร์มาเข้ากับ พลัง ใช่ไหมเห็นไหมดนตรีมาอีกแล้ว น่าจะมี freeze frame อันเมื่อกี้นะว่าแบบเป็นอะไรก็นึกถึงตอนที่แม่ด้า เห็นนิมิตตัวเอง แม่เอาน้ำมนต์ใส่เหรอคะ นึกถึงพี่กิฟเลยตอนเกียวซ่าล้มนึกว่าผีเข้า
คนที่หายตัวไปตอนแยกประเทศคุณทวดไอชาน่ะเหรอคะ
กำไรก่อนไม่ได้แล้วดานี่พูดมากเกินไปแล้ว
มาลา
อะไรไม่รู้นะ
เดี๋ยว
เป็นไรไหมลูก
อาบูมีอะไรหรอ
ฮะ ไม่มีอะไรลูกนอนต่อเถอะนะ
ตอนไปตุรกีก็แบบมีสัญลักษณ์อะไรแบบนี้ด้วยนะแต่พี่ออมไม่ได้ เข้าใจเท่าไหร่นะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่ฉลองหลังไอ้นี่หรือเปล่า ไม่ได้ เลือกตั้งเลือกตั้ง
ถ้าจะหาโอกาสทำคะแนนสำหรับเลือกตั้งก็ตอนนี้
โอ้ใช่โทษที
เพื่อผลสูงสุดแบ่งจุดกันเข้าตี
แหมถ้าเป็นวัยรุ่นเลยนะต้องมีแต่ละแก๊ง
แก๊งป้าที่รู้ทุกเรื่องและย้ำเคลมตลอดอีรุดีหน้าตี
อีรุดีหน้าตี ทำให้นึกถึงไอ้นี่เลยนะ มีอะไรมีรูในกระติกนะคะแต่อันนี้อีรูดีนี่คือฮาว่ะ คนแปลนี่
โอ้ อีกมุบารักนักเขียอีกมุบารัก
เขาควรจะอธิบายด้วยนะว่าอีดคืออะไรนะคะ
ลุงต้องเลือกหนูเป็นกรรมการนะคะ
แม้ก็คือว่า ราชิตก็ลงสมัคร
แบบไม่เอาหน้านี่คือกำมลากับหนูเอง ลูกสาวลุงอีกคนก็เหมือนลูกสาวลุง
ดูหน้าพ่อ
สิทธิสตรีเราสู้เพื่อมันคนตายเพื่อมันลุงคงไม่ ดับฝันพวกเราใช่ไหมคะ
เหมือนพูดในประเด็นสภาเร็วๆนี้ ชาวคริสต์และอิสลามเหงื่อตกนะคะใน ประเด็นเดือด
วันนี้จะเอาไงดีคุณ
Love the color of the hair.
ใช่เรื่องปาร์ตี้ไหมคะเพราะเสียงไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นเลยอะ
ใช่โซอี้ซิมเมอร์คนดังหรือเปล่า
ก็มีหนูคนเดียวนะ
นี่ไม่ได้อำกันเล่นใช่ไหมเนี่ยฉันแฟนพันธุ์แท้เลยนะฉันตังหงิดว่าทั้งหมดจะเป็นแผนปั่นยอดไลค์ของเธอนะสิ ฉันคิดถูกใช่ไหมเธอกับเพื่อนซีเหรอ
น้องเก่ง
แปลว่ารู้ว่าเขาหน้าตายังไงรู้อะไรอีก
ไม่รู้ไม่ หนูไม่ทันได้ดูหน้าเขาเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ไม่เขาเป็นสาวลาตินอ๋อยังไม่ควรระบุเพศ เขาเป็นชาวลาตินหรือเปล่า ไม่
อยากฟัง
ยุโรปตะวันออก ใช่ไหม เอเชียใต้ล่ะ
เข้าใจแล้วทำไมถึงโดน review bomb นะคะ แต่เพียงเฉยๆนะ แต่แบบถ้าเล่าเรื่องดีก็โอเคนะคะ
เช็คดูให้ทั่วทุกวัด ทุกศูนย์ชุมชนและทุกสุเหร่า และทำอย่างให้เกียรติ FBI ก็จับตากลุ่มนี้อยู่รู้ใช่ไหม
โอ้คุณยายทวดเธอน่ะเหรอ บ้านป้ารู้จักนาง
เยอะแยะคนรู้จัก
และคงคิดว่าไม่น่าไปรู้จักเลย
พ่อของป้าเรียกนางว่ายายงูพิษ นางแตะต้องอะไรมันจะโดนคำสาปมีอันเป็นไป
คำสาป
ป้าเคยได้ยินว่านางน่ะแอบมีชู้รัก
ฉันได้ยินว่านางมีชู้ไปทั่วซุกครอบครัวลับๆ
ฉันได้ยินนางฆ่าคน
โอ้โห เดี๋ยวก็ตกหรอก ตกแล้วกำมะลามาช่วย yes อันนี้คือไอ้นี่นะ แบรนด์ ใน Game of Thrones นะคะ
โอ้ตายแล้ว
Come on Superman moment หน่อย โอ้แต่นางยังไม่มีชุดเนี่ยเนาะ <laughs> เอ็นดู มีเวลาไปเปลี่ยนชุด
ไม่ไหวแล้ว มาแล้ว มาช่วยแล้ว
เฮ้ย นั่นไนไลท์
เอาไนท์ไลท์เพราะนางบอกชื่ออยู่
ไม่น่าขึ้นมาเลย นี่เธอไม่ตกหรอกนะ โอเค ช่วยใจเย็นก่อน นึกถึงอะไรที่เป็นความสุข โอเคฉันอะไรที่เธอชอบอะ
บ้าไปแล้วเด็กตกแน่
ไม่ช่วยได้เหรอ
เร็วหน่อย Come on ต้องเป็นยืดแน่เลย นี่ yes Ooh. Come on. โอเค นี่ทีมนางเหรอตื้อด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 ื้อ หรืออะไร ทวด อุ้ย แต่ก็ดีนะคะ แบบว่า นางยังไม่ perfect ใช่ไหมยังต้องหา feel ของพลังนางก่อนนะคะ โดนใครอ่ะ ของ DOD หรือ someone else DOCD นะคะ อ๋อ นี่เราเห็นภาพในเซตเนี่ยที่มีโดล่านาง
หยุดเลย หยุดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้
โหยิงเลยเหรอ อะไรวะ เขาทำอะไรผิดถึงต้องไปยิง อย่าบอก
ขึ้นมา
คำราน
ถ้าคำลารู้ว่าคนนี้คือใคร แล้ว เจ๊หัวแดงไม่รู้นี่
กัมมลา รู้ไหมฉันรอมานานมากเพื่อจะได้เจอเธอ
เอาคนนั้นเหรอ
อยากให้เธอรู้จักแม่ฉัน
ว้าว ว้ายสาปิง ไม่ใช่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ พอเริ่มมีแบบแอคชั่นอะไรแล้วก็ความคืบหน้า มี end credit ไหมเนี่ย มันพี่อมจะ run ไว้ก่อน มีความคืบหน้าเกี่ยวกับ ที่มาของพลังอะไรอย่างเงี้ย จริงๆตอนนี้พี่อมว่ากลางๆนะคะ ไปถึงขั้นชอบด้วย แต่ว่ามันโดน review bomb ใช่ไหมล่ะ ก็เป็นไปได้ว่ามันมีเล่นประเด็นหลายอันไง มีเล่นประเด็นศาสนา แล้วก็เรื่องการเมืองด้วยนะคะ แล้วจริงๆศาสนากับการเมืองนี่มันเป็นสิ่งที่แบบคนค่อนข้างที่จะเลี่ยงกันไง ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ถ้าจะมี เรียกว่าอะไรแรงต้าน ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ แต่หมายถึงประเด็นพวกนี้มัน sensitive สำหรับคนบางกลุ่ม ก็ประมาณนั้นนะ แต่พี่อมคิดว่ามันก็ไม่ได้อะไรเยอะนะ คนก็อาจจะอยากไปรู้แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะว่า อะไรที่มีในเนี้ย อย่างอีดอะพี่อมก็ไป ตุกีเย่นะคะ ตุเกียไปตุเกียมา มีเต็มเลยอะแต่พี่ออมไปช่วงที่เขาอดอาหารอยู่ แล้วก็ไปในช่วงออกพอดี พี่ออมไม่แน่ใจว่านั้นใช่เรียกอีดหรือเปล่าอ่ะมาดูดิ แต่จริงๆเขาน่าจะแบบ อธิบายนิดนึงนะ ไม่ต้องอธิบายแบบว่าเหมือนจะสั่งสอนหรอกแบบให้มันพอ get บ้างนะคะ เพราะถ้าจะดูมันจะ smooth มากขึ้น after รามาดานจริงด้วย พี่ออมไปช่วงนั้นพอดีถึงเห็นป้ายเยอะนะคะ ก็โอเค แต่ได้เห็นวัฒนธรรมอื่นๆก็ดีนะ ก็มีการแบบได้รู้อะไรเพิ่มขึ้น แล้วพี่อมก็ชอบเรื่องประวัติศาสตร์ที่มีการแยกประเทศ คืออังกฤษไปไหนเขาก็ก่อเรื่องไว้เยอะใช่ไหม <laughs> ลองนึกถึงแบบประเด็นร้อนๆอุยกูร์หรืออะไรต่างๆนี่ก็อังกฤษก็ทำไว้เยอะนะคะ แต่เข้าใจได้มันเป็นประเด็นร้อนไง ประเด็นพวกนี้มันร้อน แล้วบางคนก็เซนซิทีฟมากคือ นะ ก็เป็นดราม่ากันไป แต่นี้ตอน3พี่อมก็ looking forward to ตอน3นะคะ น่าจะมีอะไร เข้มข้นมากขึ้น แต่ไม่ถึงว่าพี่อมไม่ค่อยชอบพล็อตอะไรยังไม่คลิกในเรื่องแบบ DODC ที่ตำรวจมา มันก็ simple simple นะ ก็คล้ายๆพวกฮอกองฮอกอาย แต่พี่ออมชอบเรื่องแบบ set power พลัง เพราะอยากรู้ว่ามันจะโยงยังไง เนาะ น่าสนใจแล้ว Inhuman จะมาไหมนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะถ้าพี่ออมทำอะไรผิดพลาดไปหรือแสดงอาการอะไรที่ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะ See you later alligator later alligator บ๊ายบาย.